ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี และไม่ใช่แค่ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงนะ ไฟตัดหมอกไฟ daylight ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยสำหรับไฟหน้าของ City Hatchback
ห้าสิบเอ็ดไร่เลยแต่ว่าที่นี่มันไม่ได้มีแค่งานศิลป์นะคะทุกคน ที่นี่มีทั้งกิน เที่ยวช้อปปิ้ง ก็คือครบจบ จบครบในคันเดียวเลยเพราะว่าเขาสามารถพับเบาะได้สี่แบบสี่โหมดเลยอะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Group We Za รายการที่จะพาทุกคนไปซ่ากับ Honda ในทุกๆที่ค่ะ และในวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปแลนด์มาร์คย่านธนบุรีค่ะ แต่ยังไม่บอกนะคะว่าเป็นที่ไหน แต่เราจะเดินทางโดยรถยนต์ City Hatchback Turbo อาร์ เอส คันนี้ค่ะแล้วจะค่ะทุกคนสวยสะดุดตามากเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคนไปกันดีกว่าไปเลย ก็คือเมื่อกี้ที่หนูบอกไปว่า City Hatchback Turbo อาร์ เอส เนี่ยมันสวยสะดุดตา คืออยากรู้ว่ามันสวยสะดุดตายังไงพี่แท็กว่าไป
อ๋อ City Hatchback Turbo อาร์ เอส คันนี้นะก็โดดเด่นมากด้วยไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี และไม่ใช่แค่ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงนะ ไฟตัดหมอกไฟ daylight ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยสำหรับไฟหน้าของ City Hatchback นอกจากนี้ก็ยังโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบสีดำ gloss black อ่าสีดำ gloss black สีดำเงา กระจกมองข้างก็เป็นสีดำ gloss black มีเสาอากาศครีบฉลามด้วย แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะอ่าก็ให้ความโดดเด่นดูเป็นสปอร์ต กันชนหน้ากันชนท้ายก็ออกแบบมาพิเศษดูโดดเด่นดูสปอร์ตมากๆอ่านอกจากนี้ก็ยังมีล้ออลลอยล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว เป็นปัดลมดำนะครับ ก็ให้ความโดดเด่นสวยงามมากๆเลยดูเท่ดูเป็นสปอร์ต นอกจากนี้ภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารเนี่ยเข้ามา ถ้าเป็นคนขับเนี่ยได้สัมผัสพวงมาลัยจะบอกว่าพวงมาลัยหนังเนียนมือมาก เป็นหนังสีดำเดินด้ายสีแดง ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังเป็นหนัง Alcantara หนังกลับ เดินด้ายสีแดงแล้วมีตกแต่งขอบแดงด้วย นี่ให้ความเป็นสปอร์ตมากๆ เห็นป่ะดูขอบตรงนี้เป็นขอบแดง เป็นส่วนผสมนะ มีสามอย่างก็คือเป็นหนังกลับ Alcantara มีส่วนที่เป็นผ้าแล้วก็เป็นส่วนของหนังสังเคราะห์ ตัวเบาะนุ่มดีมากเลย กระชับด้วย
ที่บอกว่าเราจะไปแลนด์มาร์คย่านฝั่งธนนะคะ ที่ที่เราจะไปก็คือช่างชุ่ยค่ะทุกคน ช่างชุ่ยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนชอบเสพงานศิลป์มากๆเลยเพราะว่ามีทั้งไอเดียแฟชั่น งานศิลปะเยอะแยะมากมายบนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ ห้าสิบเอ็ด ไร่เลยแต่ว่าที่นี่มันไม่ได้มีแค่งานศิลป์นะคะทุกคน ที่นี่มีทั้งกิน เที่ยวช้อปปิ้ง ก็คือครบจบและที่เด่นๆ ที่จุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือเครื่องบินลำยักษ์ค่ะทุกคน ไม่รู้มันจะใหญ่อลังการขนาดไหนหนูก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันที่ช่างชุ่ยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเจอกันที่ช่างชุ่ยกันเลยไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนช่างชุ่ยที่หนูพามาเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเหมาะกับทุกสายเลยนะไม่ว่าจะมาสายศิลป์สายกินสายเที่ยวสายช้อปปิ้งสายคาเฟ่คือมีหมดเลยข้างในคือร้านอาหารเขาน่ารักมากๆเลยแล้วก็โซนถ่ายรูปก็เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่าถ้าสมมติใครช้อปปิ้งเยอะๆของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจะบอกเลยว่า City Hatchback Turbo อาร์ เอส เนี่ยเอาอยู่จริงๆจบครบในคันเดียวเลยเพราะว่าเขาสามารถพับเบาะได้สี่แบบสี่โหมดเลยอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นโหมด Utility Mode นะคะที่เบาะหลังปรับพับเรียบเพิ่มพื้นที่ด้านหลังค่ะกว้างมาก Long Mode เบาะหน้าเบาะหลังปรับพับนะคะเพิ่มพื้นที่แบบแนวยาวก็คือถ้าสมมติของแปดเมตรก็คือเออม้วนๆหน่อยให้มันไม่เกินสองเมตรมันจะได้ใส่ได้เป็นแนวยาวแล้วก็ Tall Mode นะคะเบาะด้านหลังพับขึ้นก็คือเพิ่มพื้นที่เก็บของแนวตั้งก็คือถ้าซื้อต้นไม้มาสูงเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้เลยแล้วก็ Refresh Mode ค่ะเบาะด้านหน้าพับเชื่อมกับเบาะด้านหลังให้พื้นที่แบบว่าผ่อนคลายสบายๆนอนยาวราบไปเลยถ้าสมมติแบบเออคุณผู้ชายจะรอคุณผู้หญิงบนรถคือจะบอกว่าสะดวกสบายใช้งานง่ายมากก็คืออเนกประสงค์สุดๆถ้าถ้าใครจะตามมานะคะที่ช่างชุ่ยเนี่ยเขาเปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มแต่ว่าเราเนี่ยมาตอนช่วงบ่ายสองบ่ายสามค่ะทุกคนก็คือหลังฝนตกพอดีเลยก็คือเขากำลังตั้งร้านกันน่าจะแนะนำนะคะก็คือมาช่วงหลังสี่โมงดีกว่าเพราะว่าเขามีตลาดมือสองด้วยกำลังตั้งร้านกันเลยเมื่อกี้ก็คือร้านค้าจะเปิดมากขึ้นค่ะก็คือที่ไปเมื่อกี้ร้านยังไม่ค่อยเปิดกันเลยค่ะทุกคนก็จะมีโซนร้านอาหารนะคะที่เปิดแล้ว ก็ถ้าใครมีสถานที่ดีๆแนะนำแบบนี้หรืออยากให้เราไปซ่าที่ไหนหรือเอา Honda รุ่นอะไรไปซ่านะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะคะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายไม่ได้